สวัสดีค่ะพบกับที่นี่ไทย พี บี เอส กับดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้กรมสอบสวนคดีพิเศษและอัยการมีมติแจ้งข้อกล่าวหาต่อผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและคณะผู้บริหารของกรุงเทพมหานครที่ขายอายุที่ขยายอายุสัมปทานการเดินรถไฟฟ้า BTS โดยไม่มีอำนาจนะคะและได้ออกหนังสือเชิญเพื่อมารับแจ้งข้อกล่าวหาในวันที่ เก้า มกราคม กรณีที่กรุงเทพมหานครอนุมัติให้ขยายอายุสัมปทานการเดินรถไฟฟ้า BTS ล่าสุดคณะทำงานสอบสวนคดีพิเศษร่วมกับอัยการมีมติร่วมกันให้แจ้งข้อกล่าวหาแก่ผู้บริหารกรุงเทพมหานครคือหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพร้อมผู้บริหารกรุงเทพมหานครอดีตปลัดกรุงเทพมหานครอดีตรองปลัดกรุงเทพมหานครผู้อำนวยการสำนักการจราจรและขนส่งกรุงเทพมหานครรวมทั้งผู้บริหารบริษัทกรุงเทพธนาคมจำกัดและผู้บริหารบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชน หรือ BTS รวม สิบเอ็ด คนในข้อหาร่วมกันประกอบกิจการรถรางโดยไม่ได้รับอนุญาตหรือได้รับสัมปทานจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยตามประกาศของคณะปฏิวัติฉบับที่ ห้าสิบแปด ประกอบประมวลกฎหมายอาญามาตรา ห้าสิบเก้า แปดสิบสาม แปดสิบสี่ และ แปดสิบหก จากพยานหลักฐานที่พบเมื่อวันที่ เก้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มีการจัดทำสัญญาสัมปทานระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพระหว่างกรุงเทพมหานครกับบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพโดยเป็นการให้สัมปทานการเดินรถไฟฟ้าแก่บริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมีระยะเวลา สามสิบ ปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง แต่ต่อมากรุงเทพมหานครดำเนินการส่วนต่อขยายเพิ่มเติม สาม เส้นทางที่นอกเหนือจากสัญญาสัมปทานเดิมซึ่งถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่ผิด ถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่ได้รับอนุญาตนะคะขออภัยค่ะหรือได้รับสัมปทานจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยโดยคณะทำงานคดีพิเศษจะทำหนังสือถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะผู้มีอำนาจในการดูแลควบคุมกรุงเทพมหานคร พิจารณาเกี่ยวกับการยกเลิกสัญญาสัมปทานที่กรุงเทพมหานครทำเพิ่มเติมกับบริษัทเอกชน โดยคณะทำงานคดีพิเศษมีหนังสือแจ้งให้ผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดไปรับทราบข้อกล่าวหาในวันที่ เก้า มกราคม เวลา เก้านาฬิกา ข้อถกเถียงหลักๆในคดีนี้ก็คือการที่จะเดินหน้าทำสัญญากับ BTS ตกลงแล้วเป็นขอบข่ายในอำนาจของใครกันแน่นะคะระหว่างกระทรวงมหาดไทยหรือว่ากรุงเทพมหานครเมื่อดูตามประกาศของคณะปฏิวัติฉบับที่ ห้าสิบแปด เรื่องนี้ระบุว่าต้องเป็นอำนาจหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทยแต่ตามระเบียบบริหารราชการของกรุงเทพมหานครระบุว่าการบริหารจัดการทรัพย์สินเป็นสิทธิ์ของกรุงเทพมหานครค่ะติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณวราวิช ฉิมมณีค่ะ
ไม่ได้แตะ ไม่ได้แก้ ไม่ได้ต่อ ไม่ได้ขยายสัมปทาน ทำเพื่อประโยชน์ของคนกรุงเทพมหานคร
ส่วนหนึ่งของคลิปวิดีโอที่จัดทำโดยกรุงเทพมหานครชี้แจงกรณีทำสัญญากับบริษัท บี ที เอส ซี หรือรถไฟฟ้า BTS เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สิ้นสุดสัญญาในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า
ทำไม ผู้ว่ากรุงเทพมหานครตัดสินใจไม่ต่อสัมปทานบีทีเอส
หรือเพิ่มขึ้นอีกสิบสามปี จากสัญญาเดิมสิ้นสุดปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง หมายความว่ากรุงเทพมหานครทำสัญญาเพิ่มทั้งส่วนต่อขยายและส่วนที่เป็นเส้นทางเดิมทั้งที่ยังเหลือสัญญาอีกสิบเจ็ดปี
เอกชนไม่สามารถมีส่วนในกำไรหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นล้านบาท โดยกรุงเทพมหานคร จ้างบริหารทรัพย์สินของตน
เหตุผลสำคัญที่อธิบายการตัดสินใจครั้งนี้คือการประหยัดงบประมาณรวมกว่า
ซึ่งเป็นอำนาจในการบริหารโดยตรงของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท
กรุงเทพสามารถกำหนดค่าโดยสารได้ตามข้อบัญญัติที่มีผลบังคับใช้ในปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสองเช่น
สามารถควบคุมค่าโดยสารส่วนต่อขยายได้สิบห้าบาทตลอดสาย และทำสัญญาในขณะที่กรุงเทพมหานคร
สิบห้าบาทตลอดขยายแทนที่จะเป็นยี่สิบห้าบาท
ยังมีอำนาจต่อรองกับ BTS
บริษัท พี บี เอเชีย และสถาบันศศินทร์ได้ประเมินค่าใช้จ่ายเดินรถตลอด สามสิบ ปี กรุงเทพมหานครสามารถประหยัดงบประมาณได้ถึง เก้าพันสี่ร้อยหกสิบหก ล้านบาท
ย้อนไปเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กรุงเทพมหานครว่าจ้างบริษัทกรุงเทพธนาคมบริหารจัดการระบบขนส่งมวลชน สถานะของกรุงเทพธนาคมคือวิสาหกิจหรือตัวแทนของกรุงเทพมหานครในการทำสัญญากับ BTS ไม่กี่วันถัดมาสสพรรคเพื่อไทยร้องต่อ ดี เอส ไอ และปปช.ให้ตรวจสอบอำนาจของกทม.ว่าขัดกับประกาศคณะปฏิวัติฉบับที่ ห้าสิบแปด หรือไม่ซึ่งประกาศฉบับนี้ยังคงบังคับใช้ถึงปัจจุบันมีสถานะเทียบเท่าพระราชบัญญัติ
ผมนายธีรชนมโนมัยพิบูล
ใจความสำคัญในประกาศคณะปฏิวัติฉบับที่ ห้าสิบแปด ที่สอดคล้องกับการทำสัญญากับ BTS คือกิจการรถไฟหรือรถรางเป็นสาธารณูปโภคอำนาจในการให้สัมปทานเป็นของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเท่านั้น นี่คือที่มาของข้อกล่าวหาที่ ดี เอส ไอ จะเรียกทีมผู้บริหารกทม.ผู้บริหารบริษัทกรุงเทพธนาคมและผู้บริหาร BTS มารับทราบวันที่ เก้า มกราคมนี้เพราะทำสัญญาโดยไม่มีอำนาจ
สี่ห้าท่านต้องรับผิดชอบ วันนี้ผมมองว่าเรื่องนี้ประเด็นหัวใจก็คือหนึ่งกทมมีอำนาจในการดำเนินการเรื่องนี้หรือไม่
เมื่อก่อนก็เป็นนางเรือ
หรือเป็นอำนาจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
แต่ว่าตาแปดเหมือนกันไม่ได้ผิดเพี้ยนเลย
อันนี้อันที่หนึ่งครับ ที่ผมอยากถามว่าท่านมีอำนาจอยากให้ท่านชี้แจงนี้ว่าท่านเอาอำนาจมาจากตรงไหนอะ
มิได้มีการขยายสัมปทาน ยืนยันว่ากรุงเทพมหานครไม่ได้ขยายสัมปทาน โดยกรุงเทพมหานครอาศัยพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกรุงเทพมหานครประกอบกับรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยแปดสิบเอ็ด ที่ให้ท้องถิ่นมีอำนาจในการจัดการระบบขนส่งมวลชน เราเรายึดรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศก่อนว่าท้องถิ่นมีอำนาจจัดการระบบขนส่งมวลชน
ข้อโต้แย้งทางกฎหมายของกรุงเทพมหานครนอกจากความคุ้มค่าคืออำนาจขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีอิสระในการกำหนดนโยบายบริการสาธารณะตามที่ระบุในรัฐธรรมนูญและพรบระเบียบบริหารราชการของกรุงเทพมหานครที่ให้กรรมสิทธิ์ในการบริหารจัดการทรัพย์สินกับกทม.
แม้ว่าโทษของความผิดขัดต่อประกาศคณะปฏิวัติฉบับที่ ห้าสิบแปด จะระบุไว้ว่าจำคุกไม่เกินหนึ่งปี แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่า
คนให้รอมานาน
คดีนี้อาจจะมีผลในทางการเมือง
จุดสำคัญก็คือหลังจากที่นั่นเนี่ยนะครับแล้วก็
ในช่วงเปลี่ยนผ่านผู้บริหารกรุงเทพมหานคร
เลยมา
วราวิชิมณี ไทย พี บี เอส รายงาน